สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ยังคงพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทย และมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะพบกันเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมีเป็นงานชุดมีดบาลังทั้งหมดมากัน แปด เล่มนั่นเองค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ วันนี้ชุดนี้มาพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมใช้งานพร้อมพกพาได้สะดวกทุกที่ทุกเวลานั่นเองค่ะสำหรับงานชุดนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะ และงานมีดของเรารับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเราวันนี้ค่ะสำหรับงานบาลังด้ามบ้องนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟของเราใบยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา เก้า มิลใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้วและด้าม ห้าจุดห้า นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนะคะ เล่มนี้มาพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมพกพาด้วยนะคะ และก็สามารถใช้งานได้นะคะ ใช้งานหนักได้สะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งนะคะ ก็ชมกันไปแล้วมาต่อกับงานเล่มที่สองกันได้เลยค่ะ เป็นงาน ของเหล็กรางรถไฟทั้งหมดทั้ง แปด เล่มเลยนะคะ ตรงนี้กับเล่มที่สองของเราหรือว่าเบอร์ที่สองนั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว สำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทพร้อมฝัก พี วี ซี นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สามกันได้เลยนะคะ ตรงนี้อาจจะมีหัวเล็กหัวใหญ่นะคะสำหรับงานชุดบาหลังเล่มนี้ สเปคอาจจะคล้ายๆกันแต่ทรงไม่เหมือนกันนะ อาจจะหลั่นกันนิดนึงนะ ตรงคอนี่อาจจะยาวหรือว่าตรงคอนี่อาจจะโค้ง ก็สามารถเลือกชมกันดูได้เลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สามของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง นิ้วสันหนา เก้า มิล ใบกว้าง สองจุดเก้า สองจุดหก นิ้วนะคะ และด้าม หกจุดสอง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สามของเราค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้มาพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมใช้งานให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดหก นิ้วสันหนา เก้า มิล ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทพร้อมฝัก พี วี ซี นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะสำหรับงานชุดนี้เนี่ยเป็นชุดของเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะคะ งานเล่มที่ห้าของเราก็ยังคงเป็นด้ามบ้องและก็ทรงบาลังอยู่นั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วสันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้วและด้าม หก นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเราค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา เก้ เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ หก กันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ หก ตรงนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดหก นิ้ว สันหนา เก้า มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สำหรับงานเล่มที่ หก ของเราตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ พร้อมฝัก พี วี ซี ทุกเล่มเลยนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าพร้อมฝัก พี วี ซี ทุกเล่มเลย และก็ทางร้านเรายังบริการส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สำหรับการเก็บเงินปลายทางตรงนี้เนี่ย พี พี เอฟ ซี สามารถเลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าสะดวกโอนหรือว่าต้องการเก็บเงินปลายทาง การเก็บเงินปลายทางของเราจะบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่พื้นที่ห่างไกลก็ยังบริการส่งให้ฟรีอยู่นะคะ ตรงนี้สำหรับพี่ๆที่บอกว่าเอ๊ะพี่ๆพี่เนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะ หรือว่าพื้นที่ห่างไกลมากๆเลย ตรงนี้ทางร้านเรายังบริการส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ เจ็ด กันได้เลยนะคะ ตรงนี้ใบเล่มที่ เจ็ด ของเราใบยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ สำหรับงานเล่มที่ เจ็ด ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มีมากันทั้งหมด แปด เล่มนะคะ และก็เล่มสุดท้ายท้ายสุดคือเล่มที่ แปด นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นไซส์เล็กกว่าเพื่อนเลยนะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว สันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้า นิ้วค่ะ สำหรับงานเล่มที่ แปด ของเราแบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็มาครบกันทั้ง แปด เล่มแล้วนะคะ ทุกเล่มมาพร้อมฝัก พี วี ซี ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็อย่าลืมค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า หรือว่าใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนและก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลย สอบถามรายละเอียดหรือว่ารูปภาพหรือว่าข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นตรงนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โอ้ยมีการแต่